ความคิดนะครับ ข้อ63ใครถูกเอา63ใครถูก2คน ฟุกมากหรือเก่งมากเนี่ย 3-4 คน มันเป็นเรื่องใหม่ถ้าไม่ใช่สอบบริหารยังไม่ได้กล่าวถึงสมรรถนะ แต่ในปีนี้ครูเขาให้สอบสมรรถนะแล้วนะครับ สมรรถนะก็เปรียบกับภูเขาน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในน้ำ ส่วนที่โผล่ขึ้นมาก็คือความรู้ความสามารถที่เรามองเห็นหน้าค่าตากันอยู่ ส่วนที่ซ่อนเอาไว้ก็คือส่วนที่อยู่ใต้ในทะเลซึ่งเราไม่รู้ หรือที่เปรียบเทียบกับเป็น tacit knowledge เราไม่รู้ว่านั่งอยู่ตรงนี้ที่เขาไม่แสดงมาเราไม่รู้เลยเขาเรียกว่าส่วนที่อยู่ใต้น้ำแข็ง ส่วนใต้น้ำครับ64คนในองค์กรควรมีค่านิยมและลักษณะประสงค์เรื่องใด เป็นสมรรถนะอะไร คนในองค์กรทั้งหมดครับเป็นเรื่องของสมรรถนะหลัก ไม่เข้าใจไม่ต้องสงสัยไม่ต้องงงไม่ต้องอะไร จะได้เรียนเรื่องสมรรถนะกันในสัปดาห์ที่3นะครับวันนี้รู้เท่านี้ก็ไม่เป็นไรไม่รู้เลยก็ไม่เป็นไร แต่วันสอบต้องรู้หมดทุกอย่าง นะครับ65สมรรถนะหลักของครูคือ การพัฒนาศักยภาพ เอาไม่ใช่ข้อใดไม่ใช่นะครับการพัฒนาศักยภาพ66เรื่องของมาตรฐานวิทยาฐานะ ใครถูกข้อนี้ แสดงว่าอ่านมาดีอ่านเจอก็ได้ไม่ต้องดีก็ได้เนาะอ่านเจอมา เพราะเป็นเรื่องวิทยาฐานะซึ่งยังไม่เกี่ยวกับพวกเรานะครับ ถ้าเดาถูกก็อย่าดีใจ เพราะการเดาครั้งต่อไปอาจจะไม่ถูกก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้ารู้จริงนี่สอบเมื่อไหร่ก็ถูก ความหมายของวิชาชีพ ชั้นสูง ข้อใดไม่ใช่ข้ององูนะครับอันนี้เป็นเรื่องของวิชาชีพครู เป็นข้อสอบผมเรียกว่าวิชาที่3 68งองู69วินัยหมายถึงอะไร ให้ผิดข้อนี้ ข้อห้ามข้อปฏิบัติข้อควบคุม ห้ามนะมีทั้งห้ามมีทั้งให้ปฏิบัติข้าราชการครูต้องแปลว่าปฏิบัติ ข้าราชการครูไม่ห้าม โทษของวินัยข้อใดไม่ใช่ข้อ70ใครถูกข้อนี้ ก็ถูกบ้าง วินัยมีความสำคัญอย่างไร ข้อสอบข้อนี้ ถ้าเป็นผู้บริหารออก ข้อสอบครูผู้ช่วยจะออกแบบนี้ นะครับ ถ้าคนในองค์กรมีวินัยก็ทำให้องค์กรดำเนินตามแผนที่พึงประสงค์ เพื่อตัวนี้นะการที่กำหนดเป็นวินัยขึ้นมาเพื่อตัวงองูตัวเดียวเนี่ย ข้อ 72 การศึกษาตามพรบหมายถึงข้ององูนะครับ ข้อ 73 เป็นเรื่องของปรัชญา ในการสอบคราวที่แล้วปรัชญาออกเป็นภาษาอังกฤษ สอบเป็นออกเป็นภาษาอังกฤษ ก็ไปจำภาษาอังกฤษเอา73กไก่74กไก่นะครับ วิชาปรัชญาก็มีในหนังสือเล่มสีชมพูเรื่องวิชาการศึกษา ของคนอื่นก็มีแต่เปิดแล้วอ่านไม่เข้าใจ 75 เป็นเรื่องของชื่อคนอันนี้ไปจำเอง วิทยาศาสตร์อริสโตเติล76 เรื่องของหลักสูตร หลักสูตรอิงมาตรฐาน ใครถูกข้อนี้ โอ้เก่งมากแสดงว่าเขียนแผนการสอน อยู่ที่โรงเรียนเขียนแผนการสอน หรือไม่ก็ลอกอย่างตั้งใจ <laughs> ถ้าไม่ตั้งใจมันจะไม่รู้ ตั้งใจใช่ไหม77 วิสัยทัศน์ของหลักสูตร ต้องตอบให้ได้นะครับ ข้อใดไม่ใช่ เหตุที่ไม่ใช่เพราะว่าข้ององูนี่มันเป็นสมรรถนะ78ไม่ใช่จุดหมาย อันนี้ต้องตอบเรื่องของหลักสูตรหลักการจุดหมายสมรรถนะให้ได้นะครับขอไข่ ตรวจไปก่อนมันตอนนี้ให้ตรวจเฉยๆนะตรวจไปก่อนยังไม่เอายังไม่มีอะไรยังไม่จำเป็นต้องไปจำต้องซีเรียส ไปขึ้นน้ำคอพิษอันถือเป็นบ่ขึ้นใจเป็นสิลืม79การศึกษาเพื่อปวงชนเป็นหลักการ80คุยกับผอ.กรกฎเมื่อวานเนี่ยก้าวร้าวคืออะไรก้าวร้าวคืออีดนะ สันดานดิบ <laughs> สันดานวงเล็บดิบ ถ้าอีโก้ก็มีการขัดเกลาขึ้นมา81มนุษย์มีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุด ใครถูกข้อนี้ คนเราต้องการอะไรบ้าง พี่กายบอกแล้ว กายพยอมย่องเสร็จ ต้องการอยู่5เรื่องกายพยอมย่องเสร็จ คิดง่ายๆในการจำถ้าเขาต้องการร่างกายเราเราก็ให้ร่างกายกับเขา แล้วเราก็จะปลอดภัย ยอมเขาซะถ้าเขาย่องมาหา เสร็จแล้วเขาก็จะกลับ กายพยอมย่องเสร็จเป็นความต้องการที่มัสโลคิดขึ้นมาคือมีความต้องการทางร่างกายต้องการอยู่การกินอะไรนี่แหละมีความต้องการปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีต้องการยอมรับอะไรทางนี้ผมได้จำง่ายๆกายพยอมย่องเสร็จ เป็นความต้องการของมัสโล ถ้าเป็นอาจารย์ในมหาลัยอ่านว่าแมสโลนะ ผมอ่านมัสโลมาตั้งแต่เด็กแล้ว บางคนถามว่าเอาเด็กเรียนภาษาอังกฤษอยู่ที่ก็เรียนบ้าง A B C D 82 ลุสโซ 83 การเรียนรู้คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เรียนรู้กับเรียนรู้กับเรียนหนังสืออันเดียวกันไหม ศึกษากับเรียนรู้อันเดียวกันไหม ถ้ามา อ่านในวิชาการศึกษามันต่างกันนะครับ ต่อไปข้อ 84 นวัตกรรม นวัตกรรมก็คือสิ่งใหม่ ทำขึ้นใหม่ก็ได้ปรับปรุงของเก่าให้มันใหม่ก็ได้ ยกตัวอย่างนวัตกรรมที่ดีที่สุดเข้าใจง่ายที่สุด สมมุติว่าใครมีเมียแก่ๆผมไม่สมมติเพราะว่าผมไม่มีเมียแก่ ก็บอกเมียว่ามื้อนี้เจ้าใส่ชุดนักเรียนให้เด้อ เขาก็จะใส่ชุดนักศึกษา รอที่บ้าน เราไปเจอก็เป็นนวัตกรรมใหม่โอ้ของแปลกของใหม่ตัวเรียกว่านวัตกรรม นะครับ86ถ้าต้องการพัฒนาผู้เรียนด้านพุทธิพิสัย สอนให้คนเกิดอะไรเกิด3อย่างใช่ไหมผมเรียกว่า KSA KAS K คือ knowledge S คือ skill A คือ attitude พุทธิวิสัยทักษะวิสัยจิตพิสัยใช่ไหม พุทธิวิสัยคือความรู้ สอนให้คนเกิดความรู้การสอนที่เหมาะที่สุดคือให้เขาไปอ่านหนังสือ เพราะนั้นเมื่อวานผมปฐมนิเทศแล้วพวกเราอยากมีความรู้ต้องไปอ่านหนังสือ นะครับ ครูดำ ทำไมต้องชื่อว่าครูดำเพราะว่าสอนพละเห็นไหมสอนกีฬาตะกร้อป.6 จนนักเรียนเกิดความคล่องแคล่วชำนาญข้อความนี้สอดคล้องกับข้อใด ทักษะพิสัย ปรัชญาการวัดผล ก็คือวัดเพื่อค้นและพัฒนา ครับ ข้อ89เอาดู ข้อนี้ ถ้าไม่มีความรู้อะไรเลยก็ตอบได้ เพราะกของงมันเป็นอันเดียวกันข้อมูลกลุ่มเดียวกัน มีข้อคอควายเท่านั้น ที่ไม่เข้ากลุ่ม อันนี้ตอบแบบไม่ได้มีความรู้เรื่องการวัดผลแต่เมื่อมีความรู้ในการวัดผลเราจะรู้ว่าอันไหนเป็นการวัด อันไหนเป็นการประเมิน วัดก็เพื่อที่จะให้ได้ข้อมูลมาเป็นตัวเลข 90% 160 ประเมินก็คือการตีค่าเก่งอ่อน สวยขี้เล ที่โล ที่โลที่โลเป็นการวัดนะ ต่อไปข้อ90 75 คะแนนเป็นพุทธิพิสัย ความยากง่ายถ้าความยากง่ายอยู่ระหว่าง0ถึง1นะ1ก็คือยากที่สุด เพราะนั้นในการวัดค่าความยากง่ายจากการสอบเที่ยวนี้ค่าความยากง่ายก็ถ้าคนผิดหมดก็คือ1 บรรจุครูจะต้องมีความเชื่อมั่น เครื่องมือเวลาเราจะทำวิจัย เราก็ต้องเอาไปทายเอาก่อนใช่ไหมไปให้ผู้เชี่ยวชาญ เขาตรวจสอบความเชื่อมั่น ค่ารีไล ไปเรียนที่อาจจะเรียกกับเงินนักเรียนมอลามเขาเรียกว่าค่ารีไล ไม่ใช่ลีลารีไลโอเน็ตคือกอไก่นะ ท่านกรกฎบอกว่าการจำตัวเต็มของโอเน็ตมันจะไม่มีแอนมาสันวะ มันจะเป็นคำเป็นคำเป็นคำมาเลยไม่มีแอน นะครับจำไว้นะมันไม่มีแอนขันเอาแอนใส่แปลว่าผิด94ลักษณะเด่นในการจัดการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ ข้อใดกล่าวผิด ข้ององูนะครับ ถ้าเรามีเวลาวิเคราะห์เราคิดว่าการใช้แหล่งเรียนรู้ในการจัดการเรียนรู้เนี่ยมันจะทันสมัยได้ยังไงบางทีเราก็ไปเรียนอยู่สถานโบราณใช่ไหม95แหล่งเรียนรู้ข้อใดสำคัญ การเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้ อันนี้อยู่ในวิชาการศึกษาว่าด้วยการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งจะได้เรียนกันในครั้งที่4ต่อไปข้อ96ข้อใดไม่ใช่แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ ใครผิดข้อนี้ ก็มีผิดอยู่แล้วไปตอบวันไหน เขาเฉลยคอควายนะ แล้ววัดมันเป็นธรรมชาติไหมใช่ไหมก็น่าสงสัยนะ เดี๋ยวจะไปดูเฉลยใหม่อีกทีหนึ่ง ไปดูวิเคราะห์มันน่าจะใช่เหมือนพวกเราว่านะผมก็เปิดดูเฉลย ข้อนี้ค้างเอาไว้หนึ่งข้ออาจจะบวกเพิ่มให้ สำหรับคนเถียงถ้าไม่เถียงก็ไม่ได้เพิ่ม97แหล่งเรียนรู้มีประโยชน์ด้านใด แหล่งการเรียนจากแหล่งเรียนรู้ตัวนี้เราจะต้องไปทำความเข้าใจในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ ในเรื่องวิธีการต่างๆซึ่งมันมีอยู่โอ้ยหลายวิธีถ้าไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนถามว่าการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายคุณสอนยังไงบ้างโครงงานมาก่อนเลยจ้าสอนบ่สอนโครงงาน89การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หลักมันเลยนะนี่ตัวนี้คือหลักเลยนะกขคเนี่ยนะ ประสบการณ์ส่วนร่วมตนเองเนี่ยนะ นี่คือผู้เรียนเป็นสำคัญจัดอย่างนี้ ผู้เรียนต้องได้เรียนรู้สร้างองค์ความรู้ในตนเอง แบบ มีส่วนร่วมมีประสบการณ์99ปฏิรูปการเรียนรู้ตามพรบการศึกษา อิสระ ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเองตามลำพัง ข้อที่ผิดนะ มาใหม่ๆยึดผู้เรียนเป็นสำคัญนะ เหตุจังไหนสอนแบบยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เอาเขาอยากเรียนยังไงเขาไปเรียน เอายกมือขึ้นใครอยากไปยิงขี้กระปอมเอาไป ผู้ใดอยากไปเตะฟุตบอลไป ผู้ใดอยากไปอ่านหนังสือไปสั่น ความจริงไม่ใช่มาใหม่ๆว่างั้นจริงๆนะ ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญก็คือยึดความสามารถของผู้เรียนความสนใจแต่ครูจะต้องจัดให้เขาไม่ใช่เขาจัดเองนะ ข้อ100 100พอดี กิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญทุกข้อนะครับ นี่คือ